สวัสดีครับ <coughs> อันนี้นะครับ ภาพอันนี้เราจะคุ้นหูคุ้นตาเมื่อตอนเด็กๆ นะครับ ภาพนี้นะครับ นะครับ ภาพบางพญานาคนะครับ นะครับ ขนาด 49 คูณ 21 นะครับ ราคานะครับ 150 นะครับ อันนี้ชื่อเฟซนะครับ นะครับ คุ้นหูคุ้นตากันดีนะครับ อันที่สองนะครับ 25.5 นะครับ คูณ 34 นะครับ ราคา 150 นะครับ อันนี้เป็นภาพกระดาษนะครับ ภาพวาดของคลีโอพัตราทางอียิปต์นะครับ อยู่ในกรอบสวยๆ นะครับ นะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้เป็นภาพ น่าจะเป็นภาพปริ้นบนผ้า บนไวนิลอะไรสักอย่างนะครับ นะครับ อันนี้ 130 นะครับ ขนาด 40 คูณ 30 เซนติเมตรนะครับ 40 คูณ 30 เซนติเมตร อันนี้นะครับ ป้องกันมิจฉาชีพจะเอารูปไปนะครับ นะครับ อันนี้ 24 คูณ 30.5 นะครับ ราคา 150 บาท เป็นภาพทางอียิปต์นะครับ นะครับ เป็นภาพลงไหมทอง เป็นภาพลงแบบทองด้วยนะครับ นะครับ ด้านหลังก็เป็นประมาณนี้นะครับ นะครับ กรอบเป็นกรอบโลหะนะครับ ส่วนนี้ 35 คูณ 33 นะครับ 35 คูณ 33 เซนนะครับ 120 บาท ตัวนี้เป็นหนังหมดทั้งหมดเลยนะครับ เป็นภาพวาดแนวทางตะวันออกกลาง มีลายเซ็นคนวาดด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นหนังแท้ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับ มีอยู่สามภาพนะครับ อันนี้ภาพหนึ่งนะครับ ราคาเดียวกันนะครับ 35 คูณ 33 เซนนะครับ ภาพละ 120 บาท นี่เป็นการละเล่นทางดนตรีของชาวอาหรับนะครับ เป็นงานหนังทั้งหมดเลยครับ ภาพวาดบนหนังนะครับ นี่ก็ภาพวาดบนหนังนะครับ เห็นไหมครับ ส่วนอันนี้นะครับ ความยาว 43 คูณ 26.5 นะครับ เป็นภาพปักนะครับ รามสูรกับเมขลานะครับ เป็นภาพปัก จืด เกณฑ์มานี่เร็ว ส่วนอันนี้นะครับ นี่ 54 คูณ 33.5 นะครับ 290 บาท เป็นภาพวาดบนผ้านะครับ กรอบไม้นะครับ นี่เป็นภาพเก่านะครับ นะครับ สวยงามนะครับ